บรรยากาศน่านน้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณด้านหน้าของตลาดยอดพิมานตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือยอดพิมานนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานพุทธ บรรยากาศน่านน้ำเจ้าพระยาก่อนที่จะมีการจุดพลุนะครับวันนี้ก็จะเหลืออีก3วันนะครับวันนี้25 26 27วันนี้25นะครับ ฝนตกพรำๆนะครับตอนนี้ฝนตกพรำๆเรือสำราญเยอะนะครับเรือของร้านอาหาร โรงแรมนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ ก็จะเรือมา ชะลออยู่ คอยชมการแสดงแสงสีพลุ ด้านหน้าที่เห็นทางบริเวณทางนู้นก็จะเป็นวัดอรุณนะครับวัดอรุณ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัดกัลยานะครับ น่านน้ำเจ้าพระยาคึกคักครับแสงสีเสียง เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการ แสดงแสงสีบริเวณสะพานพุทธนะครับ ที่ให้ชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ หลายๆคลิปที่เราถ่ายมาจะไปถ่ายตรงบริเวณสะพานพุทธก็จะไม่ได้เห็นด้านหน้านะครับวันนี้เราจะมาถ่ายในมุมกว้าง ด้านหน้าที่แสดงแสงสีให้ชมนะครับ
Greatest light phenomenon on the Chao Phraya River. This show presented by
ตอนนี้จะเริ่มทำการแสดงแสงสีแล้วนะ
Tourism
ครับ
Authority of Thailand. Please enjoy this show.
เราจะเห็นบริเวณนี้ครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแสดงแสงสีบนสะพานพุทธนะครับ มีเรือ มาลอยเต็มน่านน้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณแถวด้านหน้าของสะพานพุทธนะครับเนี่ยครับ เหมาเรือกันมาเรือเป็นเรือแบบ เรือเล็กก็มีเรือลำใหญ่ก็มีนะครับเต็ม มาจอดชม ตรงด้านหน้านู้นวัดกัลยานะครับ แล้วตรงที่เห็นไปทางถัดจากตรงนู้นไปก็จะเป็น วัดอรุณนะครับที่เห็น ยอดพระปรางนะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เห็นเจดีย์นะก็วัดประยูร นี่ครับ เริ่มแล้วครับการแสดง ถือว่าเป็นการ จัดการแสดงได้ สุดอลังการ การแสดงพลุประกอบแสงสีนะครับ บนสะพานพุทธก็จะสวย วันนี้มาถ่ายด้านหน้าให้ชมนะครับที่ 2-3 คลิปที่แล้วมาถ่ายบริเวณ ทางใกล้ๆสะพานพุทธตรงนั้นจะไม่ได้เห็นทางด้านหน้า พลุสะพานพุทธนะครับพลุงานเอเปคนะครับงานประชุมเอเปค การประชุมเอเปคก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ ยังเป็น อยู่ในช่วงที่เขาจัดงานนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็จะมีการแสดงแสงสีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีจุดพลุเป็นสลับ เขาจะตั้งเวลาจุดไว้เลยนะครับพลุนี้ อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวันที่24นะครับฝนตกหนัก สองทุ่มสี่สิบห้า เขาก็จุดนะครับจุดตามเวลาเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก วันที่24นะครับคืนนี้วันที่25นะครับที่เรามาถ่ายในวันที่25พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2565งานประชุม เอเปคนี้ผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่างานนี้ยังมีต่อเนื่องให้ชมนะครับ สิ้นสุดวันที่27นะครับ นะครับก็จะมีพลุแบบขึ้นสลับ อลังการครับ ได้รับเสียงปรบมือ รอบคุ้งน้ำแล้วก็เรือที่จอดชมนะครับ ฟ้าก็แลบแป๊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 บฝนตกนะครับขณะนี้ฝนตกพรำๆนะครับ ก็ นี่ครับ สีสันสวยงามนะครับ ก็สิ้นสุดการแสดงพลุไปแล้วนะครับ บริเวณสะพานพุทธนะครับในคืนวันที่25นะครับ พฤศจิกายนพ.ศ. 2565 นะครับ ตอนนี้เรือ บริเวณ น่านน้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เคลื่อนตัวกันออกกันแล้วครับ งานยังมีวันที่26 27อีก2วันนะครับ เรือก็เคลื่อนตัวดูเรือนะครับเยอะเลยครับเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแสงสีช่วงนี้สุดอลังการครับเรือร้านอาหารเยอะๆเลยครับมาจอดรอกันนะครับ จอดเทียบให้ ลูกเรือของร้านค้านะครับได้ชม ครับก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ พลุแสงสีงานแสดงแสงสีเอเปคนะครับบริเวณน่านน้ำสะพานพุทธ ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ